เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านคุ้มเฟสสองชีวิตวันใหม่นะคะ จุดนี้ที่เรากำลังยืนอยู่นะคะ ที่ราชธานีอโศกก็คือจะเป็นโรงเต้าหู้เดิมตอนนี้เป็นที่เรียนหนังสือของนักเรียนนะคะ ชั้นมหนึ่งแล้วก็จุดที่เราจะพาไปเป็นบ่อผำนะคะ ซึ่งในส่วนของบ่อผำเนี่ยก็จะมีแปลงกสิกรรมอยู่ด้านข้างนะคะ วันก่อนเราพาชมในส่วนของบ่อผำไปบ้างแล้วนะคะ เนื่องจากว่าผำเนี่ยได้ตายไปในช่วงน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเลี้ยงใหม่ที่บ่อเดิมทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะสามารถเขาเรียกว่า เต็มพื้นที่นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพาชมแปลงกสิกรรมด้านข้าง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทุกพื้นที่ของราชธานีอโศกในวันนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะพลิกฟื้นกลับคืนมาเป็นสีเขียว แล้วบางจุดก็จะต้องมีการทำความสะอาด แล้วก็ทำห้าสอแล้วก็เริ่มปลูกใหม่นะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นวงล้อยาง ก็สามารถที่จะมาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็เริ่มเห็นต้นไม้ที่เริ่มโตแล้วนี่คือน่าจะเป็นกระหล่ำหัวใจนะคะกระหล่ำห่อแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมนะคะ บริเวณด้านใน แต่ว่าเราจะดูว่าท่านใดเป็นเจ้าของสวนนะคะอ่า ขอโทษนะคะสวนนี้มีชื่อว่าอะไรมีใครทราบไหมคะ อาหยุยนะคะอ๋อค่ะ อันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นแปลงกสิกรรมที่หลังจาก
แล้วค่ะสรุปงานจ้า
ที่น้ำท่วมนะคะ อ่าเจริญธรรมค่ะหยุยจะเสร็จงานแล้ว
เดินทำค่ะ สรุปงานแล้วค่ะ
อ่าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะคะ
จ้า
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนของอาหยุยนะคะ
จ้า
ข้างๆบ่อผำอาหยุยคะแปลงนี้ตั้งใจจะทำปลูกอะไรอะคะ
ที่ครั้งแรกแรกๆเลยนี่ก็คือจะที่ที่ทำมาแล้วนะก็คือปลูกมะละกอหนึ่งต้นแล้วก็สับด้วยมะเขือสองแล้วมะละกอสับมางี้เรื่อยๆจนหมดแปลง
อืม อืม ค่ะ
แล้วข้างๆก็จะเป็นผักฤดูหนาวแล้วแต่เราจะก็ได้กล้าผักอะไรจะเป็นไอ้คะน้าหรือไปจะเป็นกวางตุ้งอะไร
อ่า ค่ะ
ผักกินไวก็อยู่ตรงนี้
ก็คือในในหนึ่งหลุมเนี่ยก็ปลูก
ไม่ใช่หนึ่งหนุ่มสิคะ หนึ่งแปลง
อ่าฮะ หนึ่งแปลงอ่าปลูกหลากหลาย
หนึ่งหนึ่งหลุมก็คืออย่างเดียว
อ่า
เออ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยพี่น้องมารวมกำลังกันเตรียมความพร้อมตรงส่วนนี้เป็นยังไงบ้างในเช้าวันนี้ภาพที่เราเห็น
โอ้มันก็ตอนแรกก็ฉุกละหุกหน่อยถึงเครื่องมือไม่พอ
ค่ะ อ่า
ใช่ไหม คนที่เขาจะมาให้
<chuckles>
เขาเอาไปกองมาให้ตรงนู้นก็เขาก็เอามากันหมดแล้วแต่ว่ามันไม่พอคนมันเยอะไง
อ่า อ่า
เครื่องมือไม่พอก็ไม่เป็นไร
ค่ะพอตอนนี้เครื่องมือพอแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรก็ก็กระจายกระจายกันไปว่าคนนู้นทำนี่คนนี้ทำนั่นทำไปคนละอย่างละอย่าง
<chuckles> อ่า ค่ะ
คือขุดแปลงไม่มี จอบไม่พอก็ไม่มีปัญหาก็
อืม ค่ะ
หาอะไรมาทุบดินบ้างอะไรบ้างเกี่ยวหญ้าบ้างก็แล้วแต่
อ่า ค่ะ
ก็คือทุกคนไม่ตกงานว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
<chuckles> แล้วกิจกรรมในวันนี้เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับตลาดอาริยะอย่างไรบ้างคะ
โอ้ยเกี่ยวข้องกับ ตลาดอาริยะ
ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ เอ่อ เราให้เห็นการสาธิตการใช้วิถีชุมชนของเรา
อืม
ถ้าพี่น้องประชาชนแวะเข้ามาก็จะเห็นว่า เฮ้ย เราเริ่มปลูกผักแบบนี้นะ ตอนน้ำท่วมนี่คือหายหมดเลยเหรอคะหยุย
เออ โอ้ก็ดูที่ท่วมหลังคาเกือบมิด
อ๋อ นี่ต้องเริ่มปลูกใหม่ทั้งหมดเลย
<laughs> ปลูกหมดใหม่หมดเลยอะ
ค่ะ
มันล่มหมดละ
อา
เมื่อก่อนมันเป็นสวนกล้วยตรงนี้เป็นสวนกล้วยสวนฝรั่งยืน
ค่ะ อา
นะคะตรงนี้นะสวนสวนกล้วยหักมุก
ทั้งกล้วยทั้งฝรั่งเหลือ ไม่เหลือเลย
อ่าฝรั่งก็เหลือสักสิบกว่าต้น
อ๋อ
เหลือสิบกว่าต้นกล้วยนี่เรียบ
ค่ะ อา
ไม่เหลือ
ค่ะ
เพราะว่าที่มันไม่เหลือเพราะมันสูงมากเนาะ ถ้าไม่สูงขนาดนี้นะกล้วยทุกทีนะมันมันมันมีอยู่นะแต่ว่าเราต้องมาฟันตอให้มันเหลือแต่ตอแล้วมันก็จะแตกหน่อให้เราปลูกใหม่มันไม่ต้องไปหาที่อื่น
อืมๆ ค่ะ อืม ค่ะอา
แต่ท่วมระดับนี้นี่มันไม่เหลือให้เราเลยไม่เหลือตอเหลืออะไรแล้วพอดีกับเขามาดันให้ด้วย
อืม อา
คือเขามาเก็บรายละเอียดให้ด้วยเนาะให้เราพร้อมที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราพร้อมที่จะมาลงมือปลูกได้ทำไปเลยเพราะฉันก็ตอนนี้ฉันก็ช่วงนี้ฉันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เด้เพราะฉันไปติดโควิดอยู่ที่ศรีษะเป็นเดือน
อื ม อา อ๋อ ตอนนี้ก็กลับเข้าพื้นที่ได้แล้วก็เลยเริ่มมาเตรียม
อืม เออก็กับอ่า
แล้วอยากจะฝากอะไรในตลาดอาริยะปีนี้ พ่อครูบอกเลยว่าทุ่มทุนสร้างขาดทุน สิบ ล้านแน่ ในความรู้สึกของเราที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตลาดอาริยะนะคะ
ส่วนของเราก็นี่แหละก็ทำทำแปลงให้ให้ชาวบ้านที่เขามา
อาได้มาดูชม
หมู่บ้านเราใช่ไหมเออมาดูว่าเออ
อื ม
ขนาดเราน้ำท่วมขนาดนี้นะ
ค่ะ
ก็เรายังมาฟื้นฟูได้โอ้โหว่องไวขนาดไหนใช่ไหมคะเออมันก็เออก็มันก็ให้เขาได้มาได้ชม
เออ ค่ะ ใช่ไหมคะ <chuckles> โอเค
ในในชุมชนเนาะแล้วเราก็มีผักสีเขียวๆให้เขาได้ดูเนาะเออ
ค่ะ อื ม ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ก็
นะคะที่ราชธานีอโศกนะคะ
จ้า
ก็มาพร้อมชม พร้อมชื่นชมไปด้วยกัน แล้วก็มาดูบรรยากาศการพลิกฟื้นผืนแผ่นดินนี้นะคะ ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ บรรยากาศของตลาดอาริยะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ